เพราะอะไรเราจึง ต้องมาเรียนรู้กันใหม่นะจริงๆก็ไม่ใช่เรียนรู้กันใหม่นะครับเราก็พัฒนาในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนี่แหละให้มันตอบโจทย์ชีวิตเรามากขึ้น
อืม
สื่อสารสันติหรือ non-violent communication เนี่ยไม่ได้พูดถึงการสื่อสารอย่างเดียวนะครับแต่เขาพูดถึงการ connect
โอเคค่ะ
คือ connect กันหรือเปล่าคือคุณกับผมมา connect กันไหมการ connect อาจจะไม่ได้แค่การสื่อสารนะเอ่อแล้วก็มันไม่ได้เป็นวิธีการที่เป็นเทคนิค มันมีทักษะของมันแต่ว่า หัวใจของมันอยู่ตรงนี้ว่าเฮ้ย เราอยากจะ connect กันอยากจะ connect กับคนนี้ อยากจะ connect กันด้วยกัน แล้วก็ communication หรือการสื่อสารเป็นวิธีการ connect วิธีหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ใช้การสื่อสารเป็นเทคนิคอ่ะ มันก็อาจจะไม่ได้ connect เพราะว่าใจไม่ได้อยากจะ connect จริงๆมันก็จะ
อืม
work ไหมผมว่ามันก็ไม่ work เขาก็รู้ว่าเรา fake ถ้าเราทำงานกับใครแล้วเรารู้ว่าเขา fake เราก็เราก็ต้องรู้สึก ก็ต้องอย่างน้อยเราก็อาจจะต้องระมัดระวังตัวใช่ไหมฮะ